ฉันเกลียดทุกคนที่อยู่ ข้างเธอ
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
ถ้าหนูไม่สวยขึ้น
ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะลูก ลูกของแม่ต้องสวยขึ้นแน่ๆ
คุณพ่อ คุณแม่ ลุลี ลุลีอยู่ไหน ลุลี ฉันอยู่นี่ ฉันกลัว กลัวอะไร ฉันกลัว ฉันตื่นมาแล้วฉันจะหน้าตาน่าเกลียดเหมือนเดิม ฉันกลัว ไม่ต้องกลัวนะลุลี คุณพ่อคุณแม่เก่งมาก ท่านจะช่วยลุลีอย่างเต็มที่นะ พี่ก็จะช่วยลุลี
หน้าอย่างเธอเหรอ จะช่วยอะไรฉันได้
ลุลี ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัว เราทุกคนจะช่วยลุลีอย่างเต็มที่ ไม่ต้องกลัวนะลุลีนะ
เราให้ยาสลบน้อยไปหรือเปล่าคะ ทำไมดูเหมือนระดากับลุลียังหลับไม่สนิทเลยค่ะ
เป็นไปไม่ได้หรอก เราผ่าตัดไปร้อยครั้งพันครั้งอะ ลูกคงตื่นเต้นมากกว่า
อดทนหน่อยนะลุลีระดา
ขอบคุณครับ
เหนื่อยไหมคะคุณหมอเข้าไปตั้ง6 ชั่วโมงเนี่ย
นิดหน่อยครับ
อุ่มอิ่มอะลุ้นแทบแย่ แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะ
ยังไม่รู้ผลเลยครับ ต้องรอให้แผลผ่าตัดหายดีก่อน แต่ว่ามีแนวโน้มว่าน่าจะดีนะครับ
อุ๋มอิ๋มแม่ตื่นเต้นแทนอาจารย์หมอแล้วก็คุณลุลีจังเลยนะคะ
เราทุกคนก็หวังว่ายาที่สกัดออกมาเนี่ย มันจะใช้ได้ผลนะครับ
ใช่ค่ะ ดูสิคะ ขนาดมือคุณหมอเนี่ยยังหายเป็นเปล็ดทิ้งเลย ยาเนี่ยวิเศษจังเลยค่ะ
ยาวิเศษมากครับ แต่ว่ายาที่สกัดออกมาจากว่านเนี่ย หายากมาก
แต่มันได้ผลดีจริงๆเลยนะคะ มือคุณหมอเนี่ยนุ่มๆไม่มีริ้วรอยอะไรเลยค่ะ ดูสิคะ ยานี่ต้อง work มากๆแน่ๆเลยค่ะ
อุ่มอิ่มครับ
คะ
คนไข้มารอเยอะมากเลยนะครับข้างหน้า
ค่ะ งั้นคุณหมอพักผ่อนเยอะๆนะคะเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
ครับ
ค่ะ
อุ๋มอิ๋มคุณวุฒิมา
อ่ะคุณวุฒิ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพิ่งกลับมาเหรอคะ
นี่ผมลงเครื่องเสร็จผมรีบมาที่นี่เลยครับ ระดาอยู่ไหมครับผมโทรไปก็ไม่รับอ่ะ
คุณระดายังอยู่ในห้องผ่าตัดค่ะ
แล้วระดาเป็นอะไรเหรอครับ
อ๋อ
ระดา
แม่
เจ็บมากไหมลูก
นิดหน่อยค่ะไม่เป็นไร แล้วลุลีล่ะคะ
อาการโดยทั่วไปดีลูกแต่คุณพ่อก็ยังต้องดูแลใกล้ชิดอยู่ แล้วหนูล่ะเป็นยังไงบ้างลูก
หนูไม่เป็นอะไรหรอกค่ะแม่ พักสัก2-3 วันให้แผลหายหนูก็คงเดินได้ปกติ
หนูอะยังต้องพักฟื้นอีกหลายวันนะลูกแล้วก็อย่าเพิ่งขยับเขยื้อนนะ ถ้าลูกต้องการอะไรหนูกดกิ่งเรียกพยาบาลเอา
ค่ะ
ตาวุฒิมารอเยี่ยมหนูอยู่นะจ๊ะ
พี่วุฒิกลับมาแล้วเหรอคะ
กลับมาแล้วจ้ะเดี๋ยวแม่ไปเรียกเขาเข้ามานะ
ค่ะแม่
แม่คะ พ่อผ่าตัดให้ลูลีแล้วใช่ไหมคะ ลูลีสวยแล้วใช่ไหมคะแม่ ใช่ไหมคะแม่ แม่คะ ไหนพ่อบอกว่าผ่าตัดให้ลูลีแล้วไงคะ พ่อเป็นหมอมือหนึ่งผ่าตัดให้ลูลีแล้ว คุณแม่คะคุณแม่อย่าโกหกลูลีสิคะ
ฉันไม่ใช่แม่เธอ
แล้วแกเป็นใคร มายุ่งกับฉันทำไม
อยากรู้เหรอว่าฉันเป็นใคร
อีหน้าผี อีลูลีอีหน้าผี เป็นไงล่ะ ออกไป ออกไป ออกไปผีบ้าออกไป ออกไปฉันเกลียดแก ออกไป ออกไปฉันบอกให้ออกไป ไปออกไป ไปฉันเกลียดแก ไปออกไป ไปผีบ้าไป
ลูลีลูลีลูลี
ลูลี ลูลีลูก
นี่แม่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 
หนูไม่ได้ฝันอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ลูก ลูกไม่ได้ฝันคุณพ่อผ่าตัดให้หนูเสร็จแล้วไงลูก
ลูลี เป็นไงบ้างลูก
ยังเจ็บแผลอยู่ค่ะ คุณพ่อคะ หนูกลัวค่ะ หนูกลัวหน้าหนูจะน่าเกลียดกว่าเดิม
ไม่ต้องกลัวนะลูก ลูกจะต้องสวยกว่าเดิมนะ ไม่ต้องกลัวนะลูก
แต่หนูฝันร้ายค่ะ หนูฝันว่าตัวเอง น่าเกลียดกว่าเดิมค่ะคุณพ่อ
ไม่จริงหรอกลูก ลูกต้องสวยขึ้นแน่ๆเชื่อแม่สิ
คุณพ่อคะ งั้นคุณพ่อแกะผ้าให้ลูลีได้ไหมคะ ลูลีอยากเห็นหน้าตัวเองค่ะ นะคะพ่อ นะคะ
ลุลี ยังแก่หน้าตอนนี้ไม่ได้นะลูก ต้องรออีก3 อาทิตย์ก่อนนะ แต่พ่อเชื่อว่าไม่น่ามีปัญหาลูก
อีกตั้ง3 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ อีก3 อาทิตย์ หนูจะมีหน้าใหม่ หนูจะมีชีวิตใหม่
ลูกจะมีชีวิตใหม่ แล้วก็หัวใจดวงใหม่ลูก
ไม่ใช่แค่เลือดเนื้อเท่านั้นนะคะ แม้แต่ดวงตาหรือหัวใจ
เขาดี เขามีสิทธิ์
ระดาก็ให้ลุลีได้ทั้งนั้นค่ะ
ฉันแย่งพี่วุฒิมาจากอิลดาไม่ได้ฉันยอมตาย
ฉันอะไรก็ผิด ฉันไกล จากสายตา ฉันมันเป็นคนอื่น